จากปากหนุ่มลาวสาวลาว ตอกหน้าบอยเขมร ว่า ลาว แรงงานลาวชอบ เป็นขี้ข้า คนไทยนะครับเลียแข้งเลียขานะครับ คลิปนี้ผมจะพาพี่ๆน้าๆทุกท่านไปรับชมคลิป นี่ก็คือ ผมจะนำคลิปพี่โบหรือว่าบ่าวโบโซลาเซลกับน้องสาวลาวคนหนึ่งนะครับ ออกมาตอกหน้าไอ้บอยเขมรนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับฝากพี่ๆน้าๆทุกท่านติดตามและรับชมด้วยกันนะครับ ไปติดตามรับคำ
ลูกน้อง พี่โบ บอยเขมรน่ะเพิ่นบอกว่าคนลาวที่มาทำงานอยู่ประเทศไทยน่ะสิเป็นลูกน้องเขาสิเป็นขี้ข้าเขาตลอดไปเลยบ่ สิเป็นขี้ข้าเขาตลอดชีวิตบ่ หรือแนวใด จะคิดว่าแนวใด
ทุกคนเนี่ยไม่อยากเป็นลูกน้องหรอก ทุกคนนะบ่อยากเป็น ตลอดชีวิตหรอก แต่ด้วยความที่ต้นทุนไม่เหมือนกันท่านผู้ชมครับ ถึงเราจะเป็นลูกน้อง แต่เราก็อยู่ในความพอดีนะฮะ เราก็ต้องเป็นวงจรแล้วก็เป็นห่วงโซ่ของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ทุกคนนะไม่มีใครรวยครับ ทุกคนไม่มีใครรวย รวยคืออะไรก่อน ต้องถามคุณบอยนะครับ คือตอนนี้อยากจะบอกกันเลยว่าพวกเรานะคือไม่ได้ลำบากนะครับ จากการที่ไม่มีอยู่มีกิน เราก็ทำงานเป็นลูกน้องนี่เราก็ไม่ได้ลำบาก และเราก็มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม และเรามีชีวิตที่ รู้จักวางแผนกว่าเดิมนะครับ และเราก็จะไม่ลำบากในบั้นปลายชีวิตแน่นอน ทุกคนนะฮะถามว่าจะรวยไหม สุดท้ายแล้วก็ไม่หนีไม่พ้น หนีไม่พ้นนะฮะจุดจบแน่นอนนะครับ คำถามของคนที่บอกว่าจะเป็นลูกน้องเขาไปตลอดชีวิตหรือเปล่านะครับ คนที่บอกว่ารวยนะฮะ รวยกว่าใคร และมีคนรวยกว่าเราอีกไหม หรือว่าเรารวยกว่าทุกคนในโลกแล้ว นั่นน้องแก้วตานะ ซึ่งการที่ว่าเรารวยสุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำธุรกิจอยู่แล้ว เพื่อจะเอาไปธุรกิจไปขายให้กับลูกค้า ลูกค้า คือนายของเรา นะครับ และวันนี้เราเป็นคนลาวมาทำงานในประเทศไทย น้องแก้วตาก็เป็นคนลาวมาทำงานในประเทศไทย ตอนนี้น้องแก้วตาทำงานในประเทศไทย ถ่ายคลิปความเจริญในประเทศไทยใช่ไหม แม่นบ่
แม่น
เนี่ยเขาบอกว่า คนลาว แรงงานลาวบางคนนะฮะที่ทำงานในประเทศไทยนะฮะมักจะเข้าข้างไทยนะฮะ ไม่ชอบเขมรตามไทย
สำหรับข่อยบ่แม่นเด้อ ข่อยก็ฮักคนเขมรคือกัน เพราะว่าข่อยมีหมู่เป็นคนเขมร
โอ้
คือขอพูดเป็นภาษาไทยเนาะ พี่เขมรจะได้เข้าใจ คือหนูมีเพื่อนเป็นคนเขมรเยอะมากเลยค่ะ ที่ทำงานในประเทศไทย เคยทำงานกับพี่เขมรเยอะแยะมากมาย คือรักกันปกติค่ะ ไม่ได้มีอคติ แต่ ที่ออกมาทำคลิปเฉพาะเจาะจงบุคคลที่ทำคลิปด่าคนไทย ด่าคนลาวแค่นั้น แต่ไม่ได้เหมารวมเขมรทั้งประเทศ อันนี้สำหรับหนูนะ มุมมองของหนู เพราะหนูรู้ว่าเขมรน่ะมีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดี และคนลาวก็เหมือนกัน และคนไทยก็เหมือนกัน หนูแยกแยะได้ค่ะ แต่ เฉพาะเจาะจงเนาะพี่โบที่เขาพูดมาถามมาเจาะจงสื่อมาถึงพวกเราอย่างเงี้ย คือพวกเราก็อยู่ในแบบมุมแบบนั้นไงแล้วก็เลยอยากพูดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีแบบว่าอคติอะไรกับพี่เขมรแต่ว่ามาถามแบบนี้เนาะว่าคนลาวมาอยู่ประเทศไทยแล้วจะเป็นขี้ข้าเขาตลอดไปเหรอ คือเอาจริงๆนะไม่มีใครอยากเป็นขี้ข้าใครหรอกค่ะทุกคนเป็นขี้ข้าเงิน เนาะ
อืมโอ
หรือไม่จริงอะหรือไม่จริง
้ อ่า
พี่เขมรบอยก็เป็นขี้ข้าเงินเหมือนกัน คือทำทุกวันนี้เขาก็หาเงิน
ก็ อันนี้เป็นความคิดที่แบบไม่เคยฟังจากใครพูดมาก่อนเลยน้องสาว
จริงทุกคนเป็นขี้ข้าเงินค่ะไม่ได้เป็นขี้ข้าใครนายจ้างพึ่งพาอาศัยเราให้เราเป็นเครื่องหาเงินให้เขาอีกทีหนึ่งเขาก็ต้องการเงินเราก็ต้องการเงินทุกคนพึ่งพาอาศัยกัน
ว้าว
คือถ้าวันหนึ่งเรามีเงินแล้ว เราเก็บเรารู้จักเก็บรู้จักวางแผนอนาคตแล้วก็กลับไปอยู่บ้าน สร้างธุรกิจที่บ้านได้ได้มาจากที่ไหนที่ประเทศไทย
อื
เราได้มาจากคนไทยความรู้ต่างๆคืออยู่กับเจ้านายเป็นคนไทยเจ้านายจะเป็นคนที่แบบมีธุรกิจเยอะพี่โบและทีนี้เขาก็จะแบบ
ม
วางแผนธุรกิจคือเราเห็นด้วยแล้วก็แบบเขาก็สอน แล้วก็แบบรู้คือคนไทยสอนแต่สิ่งดีๆค่ะ คนไทยสอนแต่สิ่งดีๆเราไม่ได้มองแบบว่าเราเป็นขี้ข้าเขาก็ไม่ได้มองว่าเราเป็นขี้ข้าและเราก็ไม่ได้หวังว่าจะเป็นขี้ข้าของเขาตลอดไปคือเราเป็นขี้ข้าเงินตลอดไปตลอดชีวิตจนถึงวันตายค่ะ
และวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราอยากจะ ถามน้องแก้วตาอีกหนึ่งคำถามตอบไม่ได้ก็ต้องตอบ <laughs> คำว่ารวยนี่คืออะไรแก้วตาคือมันอะไรคือจุด
คำว่ารวย
สุดยอดของคำว่ารวย
คนรวยเงินหรือว่ารวยอะไรกันแน่ค่ะคือแบบ
ก็แน่นอนคือเขาต้องว่าคำว่ารวยเนี่ยเขาต้องคิดว่าเขาอยู่สบายแน่นอนเขามีเงินแล้วเขาต้องอยู่สบาย
คำว่ารวยเนาะ บางคนก็จะคิดแบบนั้นบางคนจะคิดว่าแบบคนที่รวยคือมีเงินเยอะอยู่สบายมีทาสบริวารรับใช้มากมายก่ายกองไปไหนมาไหนก็มีเงิน เงินนี่คือใช้ของแบรนด์เนมทั้งตัว
โอ
คือคน้รวยอันนั้นคือคนรวยต้องถามก่อนว่าคนรวยแบบนั้นนะเขามีความสุขไหม
นั่นไงเนี่ยฮะแก้วตา
คือสำหรับหนูพี่โบ
อืม
คนรวยจริงๆอ่ะคือคนที่พอเพียงแล้วมีความสุข
อ่า
มีเงินใช้
อ่า
พอใช้จ่ายหมุนเวียนในครอบครัวไม่ขัดสนไม่เป็นหนี้
อื
ม
มี
ปลาในบ่อ
โอ้ให้กิน
มีผักในสวน มีข้าวในนา มีคนรักมีคนเอ็นดูมีญาติพี่น้องที่อบอุ่นเนี่ยหนูมองว่า
อือหือ
พอแล้วค่ะ
อือหือ
และคนที่เขารวยที่เขาทำธุรกิจเยอะๆเขาเหนื่อยนะคะ
อ่า
รู้ไหมคะ คนที่เขารวยมีเงินเยอะเขาเหนื่อยเขาต้องหมุนตลอดเวลาต้องทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่
คือความรวยของแก้วตา
ความคิดหนู
รวยแบบไม่มีหนี้
ใช่ความคิดหนูรวยแบบไม่มีหนี้
อ่า รวยแบบไม่มีความทุกข์นะฮะรวยแบบมีอยู่มีกินบ้านเรามีท้องไร่ท้องนา
ใช่ค่ะ ใช
แบบหล่ายไร่เขาก็ว่าเขารวยนะฮะและนี่คือคำถามที่อยากจะตอบเขมรบอยครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับ รักในสิ่งที่นายจ้างไทยมอบให้นะครับ ไม่ใช่ขี้ข้านะครับ ไม่ใช่ขี้ข้าของใครนะครับ เหมือนที่เขาพูดเลยนะครับ บอยก็เป็นขี้ข้าเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าขี้ข้าของนายจ้าง เป็นขี้ข้าของคนไทย ขี้ข้าของหลายๆ คนนะครับ เราเป็นขี้ข้าของเงิน นี่แหละครับ โอ้โห ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าเป็นขี้ข้าของเงิน ไม่ใช่ขี้ข้าของคนนะครับ เราทำงานแลกเงินนะครับ นะ คลิปนี้ก็ฝากไปถึงบอยเขมรนะครับผม ฝากพี่ๆ น้าๆ ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ไปหาบอยเขมรเยอะๆ นะครับ ให้เขาได้ตาสว่าง ให้เขาได้รู้ ให้เขาได้เห็นว่าสิ่งที่เขาบอกว่าคนลาวชอบเลียแข้งเลียขา ชอบเป็นขี้ข้าคนไทยอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่จริงนะครับ คนไทยสอนแต่สิ่งดีๆ ให้แต่สิ่งดีๆ กับคนลาว กับแรงงานทุกๆ คนนะครับ เพราะถ้าทำดีต้องได้ดีนะครับ ถ้าทำชั่วทำเลวนะครับ ก็จะเป็นแบบเขมรที่ทำชั่วๆ เลวๆ ชอบด่าประเทศไทยอย่างงู้นอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ๆ น้าๆ ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณสำหรับที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ ขอกล่าวคำว่าสบายดีครับผม